สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหนุ่ยออนไลน์วันนี้วันศุกร์ที่ สิบหก กันยายนนะครับ เมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเตะยูโรปาลีกเก็บ สาม แต้มแรกได้สำเร็จนะครับแมนยูบุกไปชนะ เอฟ ซี เชอริฟของมอลโดวา สองศูนย์ เหนือกว่าเยอะเลย และยิ่งส่งตัวจริงลงหมดด้วยนะท่านผู้ชมครับตัวจริงลงเพียบเลยยกเว้นกองหน้า มาคัส แรชฟอร์ดเจ็บโรนัลโดลงตัวจริงเมื่อคืนนะครับ ส่งตัวจริงลงหมดเพราะว่าพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้เขางดแข่งเพราะฉะนั้นเอริกเทนฮากก็อ่ะ ส่งลงไปเลยอย่างน้อย ให้มันมี เกมเล่นนะครับจะได้รักษาความต่อเนื่องแมนยูกับ เอฟ ซี เชอริฟ โอ้โห คือมาตรฐานนี่ห่างกันเยอะ คือเชอริฟเนี่ยก็ก็โอเคแหละนะครับ ขยันน่าดู มีความฟิตนะครับพยายามวิ่งไล่ press ใส่แมนยูแต่ว่าด้วยความที่แมนยูมีความแน่นอนมากกว่าเยอะ ยังอยู่สบายๆนะครับแมนยูก็เก็บบอลไปเรื่อยแหละนะครับเล่นครองบอลไป อาศัยความแน่นอนเข้าสู้นะครับแมนยูได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากเจดอนซานโชนาทีที่ สิบเจ็ด ยิงเสร็จถอดสนับแข้งออกมาโชว์ เราชมที่ตามข่าวเนี่ยคงจะรู้ว่ามีเด็กคนหนึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับเอาสนับแข้ง มาให้เจดอน เป็นสนับแข้งนี้เป็นลายหน้าเจดอนซานโชแหละ <laughs> นะเอามาให้แล้วบอกว่า อ่ะพี่ใส่ลงเตะหน่อยเจดอนบอกได้ไม่มีปัญหาน้องเมื่อคืนนี้ใส่ลงจริงนะครับพอยิงประตูได้ควักออกมาโชว์เลยเออเด็กคงปลื้มใจนะนะครับเจดอนซานโชยิงขึ้นนำนะครับ จากนั้นแมนยูมาได้จุดโทษนาที สามสิบเก้าเดียโก้ดาโลโดนทำฟาวล์ พีโดสังหารเข้าไป นะครับเป็นประตูแรกของพีโดในฤดูกาลนี้แล้วก็เป็นลูกแรกของเขาในยูโรปาลีกด้วย ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีเพราะก่อนหน้านี้ พี่เล่นถ้วยใหญ่มาตลอดแชมเปี้ยนส์ลีกตลอดปีนี้พี่มาเล่นถ้วยเล็ก ยิงได้เนี่ย ก็เป็นสถิติไปนะครับท่านผู้ชมครับ เอ่อเป็นประตูที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ในระดับสโมสรของโรนัลโดด้วย แมนยูชนะ สองศูนย์ ครึ่งหลังไม่มีอะไรนะครับแมนยูเล่นสบายๆเลยชัวร์กว่าเยอะนะครับ พูดถึงทีม เอฟ ซี เชอริฟซะหน่อย เชอริฟเนี่ยเป็นทีมมอลโดวาก็จริงแต่มีนักเตะถึง สิบเก้า ชาติอยู่ในทีม มี สิบเก้า ชาตินะผมไม่นั่งนับมานะครับส่วนใหญ่เป็นแอฟริกา มาค้าแข่งกับ เอฟ ซี เชอริฟ เชอริฟ แปลว่าเหมือนพวกทีมในอำเภออะไรเงี้ยแต่เชอริฟนั้นเป็น เป็นแบรนด์นะ เป็นเป็นบริษัทนะครับท่านผู้ชมครับเป็นบริษัทใหญ่เลยนะครับ รัฐบาลเป็นผู้ให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นเชอริฟเป็นทีมใหญ่สุดของมอลโดวาครับแต่ว่านักเตะมอลโดวาในทีมนี้มีอยู่ ไม่กี่คนเองส่วนใหญ่เป็นพวกตัวต่างชาติเกือบหมดนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ของเขาแต่เทียบกับแมนยูแล้วสู้กันไม่ได้นะครับแมนยูชนะไปนะ เอ่อ เจดอนซานโช เมื่อวานนี้ที่ยิงประตูได้เนี่ยเหมือนกับยิงแก้เซ็ง จากการหลุดทีมชาติอังกฤษนะ ทีมชาติอังกฤษของแกเรต เซาเกตเมื่อวานนี้ประกาศ ยี่สิบแปด คน ที่จะลงเตะเนชั่นส์ลีกกับอิตาลีแล้วก็เยอรมัน ในช่วงสุดสัปดาห์หน้านะครับ ยี่สิบแปด คนไม่มีชื่อเจดอนซานโช ซานโชหลุด ทีมชาติอังกฤษชุดนี้สำคัญยังไงมีความหมายมากนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นชุดสุดท้ายก่อนประกาศตัวชุดลุยบอลโลกที่กาตาร์ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ติดทีมชาติชุดนี้เนี่ยมีสิทธิ์อดไปบอลโลกนะครับท่านผู้ชมครับโอกาสที่จะไม่ได้ไปเนี่ยมีอยู่สูงเลย แล้วเจดอนซานโช หลุด ทำไมซานโชหลุด คือผมดูว่า ซานโชเนี่ย ตอนนี้โยกไปเล่นฝั่งซ้ายใช่ไหมเหมือนกับเป็นปีกซ้ายหรือเป็นกองกลางฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นคู่แข่งในทีมชาติของเขาก็จะมีฟิลโฟเดนแจ็คกรีลิช อาจจะรวมราฮีมสเตอร์ลิงด้วย โฟเดนกับราฮีมเนี่ยไปแน่นอนตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินนะครับท่านผู้ชมครับแต่โอกาสของแจ็คกรีลิช มีมากกว่าเจดอนแล้วล่ะ สองคนนี้ มีเขาเรียกว่าอะไร มีข้อดีข้อเสียคล้ายๆกันนะครับ แจ็คกรีลิช พูดถึงความสม่ำเสมอไม่ได้ดีกว่าเจดอนนะ เจดอนเนี่ย เป็นบอลพรสวรรค์ เมื่อคืนนี้ก็ยิงอย่างเหนือเลยนะครับล็อกหลบกองหลังและซัดเข้าไปคล้ายๆลูกที่ยิงลิเวอร์พูล เรื่องพรสวรรค์ไม่มีปัญหาเลยเจดอนดีมากนะครับ แต่ บางนัดเนี่ยเฮ้ยบทบาทมัน drop ลงเพราะว่า ผีเข้าผีออกเหมือนกันนะคือถ้าดีสม่ำเสมอได้ยังไงเจดอนก็ติดแต่พอมาอย่างเงี้ย แกเรตเซาเกตอาจจะลังเล เทียบกับแจ็คกรีลิชกรีลิชแข็งแรงน่องเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชมสังเกตน่องแจ็คกรีลิชป่ะ <laughs> ผมเคยผมเคยเจอข่าวที่แบบสาวอังกฤษในกรีดน่องของแจ็คกรีลิชมาก มีเอาไปทำเป็นปฏิทินขายด้วยนะเฉพาะน่องอย่างเดียว หน้าไม่มองมองน่องแจ็คกรีลิชโรคจิตหรือเปล่าไม่รู้เออแต่เป็นคนที่โอเคเรื่องสภาพร่างกายฟิสิกส์ น่อง <laughs> แข็งแรงมากแจ็คกรีลิชอาจจะแข็งแรงกว่าเจดอนซานโช แต่รวมๆแล้ว ผมว่าไม่ได้ต่างกันมากอยู่ที่กุนซือแกเรตเซาเกตว่าชอบใครมากกว่านะครับ เรื่องการยิงประตู ก็ใกล้เคียงกันแหละนะ เหลืออีกสองเดือน ยังมีเวลาอีกสองเดือนเจดอนหลุดชุดนี้ไปแต่ผมว่าก็โอกาสก็ยังไม่ถึงขั้นแบบดับวูบนะ ถ้าสองเดือนที่เหลือเนี่ยสองเดือนก่อนบอลโลกจะเริ่มถ้าเจดอนยิงประตูได้สม่ำเสมอ ยิงประตูต่อเนื่องเล่นดีให้แมนยูโอกาสยังพอมีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ นั่นคือเรื่องของเจดอนซานโชทีมชาติอังกฤษชุดที่ประกาศตัวออกมาเนี่ยยังมียังมีไฮไลท์หลายเรื่อง ไอวานโทนี่กองหน้าเบรนท์ฟอร์ดติดทีมชาติเป็นครั้งแรก ซึ่งก็สมควรนะครับยิงไปห้าประตูจากหกนัดแรกในพรีเมียร์ลีก โทนี่เนี่ย จริงๆแล้วทีมชาติจาเมกา ติดต่อมาหลายครั้ง อยากให้เขาไปเล่นด้วย ไอแวนโทนี่เล่นเล่นให้จาเมกาได้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะคุณแม่ของเขาเป็นเป็นคนจาเมกา มีสองสัญชาติอังกฤษแล้วก็จาเมกาแต่เขารอทีมชาติอังกฤษ สุดท้ายสมหวังจริงๆนะครับแกเรตเซาเกตเรียกจนได้นะ นั่นคือส่วนของกองหน้านะครับส่วนกองหลังแฮร์รี่แม็กควายกับลุคชอยังติดอยู่ แฟนเห็นชื่อแล้วตาโตเลยเฮ้ยแม็กควายติดได้ไงเนี่ย พ่วงลุคชอมาด้วย สองคู่แฝดแมนยู แฮร์รี่แม็กควายยังมีชื่อทั้งๆที่ในทีมแมนยูหลุดสำรองไปแล้วนะครับได้ลงน้อยด้วยลุคชอนี่ยิ่งหายหายหน้าไปเลยนะ แกเรตเซาเกตชี้แจงเงี้ย เขาบอกว่าโอเคชุดเนี้ยอาจจะมีตัวที่แบบไม่ค่อยได้ลงให้กับต้นสังกัดหลายคนนอกจากแม็กควายนอกจากลุคชอ ก็ยังมีคาวินฟิลิปส์ของแมนซิตี้ยังติดอยู่ด้วยนะครับแต่แกเรตเซาเกตเขาบอกว่าพวกนี้เคยมีผลงานในทีมชาติแล้วก็ยังมีความสำคัญกับทีมชาติอยู่ แกเรตเซาเกตชอบ ชอบเลือกคนเก่าๆคือให้เกียรติคนเก่าไว้ก่อน อย่างน้อยเอามาเล่นดู ถ้าเล่นไม่ได้หรือมันฟอร์มมันตกฮวบฮาบจริงๆไม่ได้มาตรฐาน ผมว่าเขาเขาก็ไม่เอาหรอกนะหรือถ้าแม็กควายลองมาซ้อมลองมาเล่นกับทีมชาติแล้วเล่นไม่ดีจริงๆอ่ะมันก็มีสิทธิ์หลุดแต่ตอนนี้โอเคให้เกียรติ คนเก่าคนแก่กันก่อนนะครับ มาลองดูนะครับ ก็ ยี่สิบแปด ตัวทีมชาติอังกฤษที่ผมเห็นแล้วเนี่ย ตัวที่ขาดไป อย่างผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดไม่ติดเพราะว่าเจ็บนะครับพิกฟอร์ดเจ็บประตูสามคนก็มีดีนเฮนเดอร์สันมีนิกโป๊ปมี อารอนแรมสเดลของอาร์เซนอลแรมสเดลแรงมากนะครับมีลุ้นเป็นตัวจริงนะ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ติดแฟนลิเวอร์พูลที่กลัวว่าเฮ้ยเทรนต์ จะไม่ได้ปันอ่ากลัวว่าเทรนต์จะไม่ได้ไปบอลโลกหรือเปล่า แฟนลิเวอร์พูลกังวลเรื่องนี้นะครับกลัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะไม่ได้ไปบอลโลกแต่พอมีชื่อติดชุดนี้ก็ไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คือมันมีคนจุดประเด็นขึ้นมาว่าเฮ้ยเทรนต์เนี่ยเกมรับอ่อน น่าจะหลุดทีมชาติ เพราะรีสเจมเป็นตัวจริงอยู่ แต่ผมว่าเซาเกตก็ยังชอบเทรนต์นะครับชอบพรสวรรค์ชอบเกมรุกของเขา เทรนต์ไม่น่าหลุดหรอกนะครับคนอื่นที่เหลือในกองหลังก็มีเบนชิลเวลนะครับคอนเนอร์โคดี้เอริกไดเออร์มาร์คเกฮีของคริสตัลพาเลสนะครับรีสเจมส์แล้วก็แฮร์รี่แม็กควาย ลุคชอจอห์นสโตนส์ฟิกาโยโทโมรีของเอซีมิลานคีรันทริปเปียร์แล้วก็คายวอลเกอร์นะ ส่วนกองกลางมีจูดเบลลิงแฮมนะครับเมสันเมาส์คาวินฟิลิปส์เดคลันไรซ์แล้วก็เจมส์วอร์ดพราวส์ของเซาท์แฮมป์ตัน จอร์แดนเฮนเดอร์สันไม่ติดเพราะว่าเจ็บอยู่นะครับช่วงนี้ ส่วนกองหน้ามีแฮร์รี่เคนนะครับแทมมี่เอบราแฮมของโรม่านะครับจารอดโบเวนของเวสต์แฮมฟิลโฟเดนแจ็คกรีลิชบูคาโยซาก้าจริงๆพวกนี้น่าจะเป็นกองกลางมากกว่านะแต่ไปรวมโควต้ากองหน้านะมีราฮีมแล้วก็ไอวานโทนี่นะครับนั่นคือ ยี่สิบแปด คนทีมชาติอังกฤษ ชุดที่จะเตะกับอิตาลีแล้วก็เยอรมันนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ช่วงท้ายนี่มาพูดถึงเทนนิสหน่อย โรเจอร์เฟเดอเรอร์นะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งในยอดนักเทนนิสผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลนะครับเป็นตำนานคนหนึ่ง ประกาศ retire แล้วนะครับประกาศจะเลิกเล่นเทนนิสอาชีพ เฟเดอเรอร์อายุ สี่สิบเอ็ด แล้วจะลงเล่นเลเวอร์คัพที่ลอนดอนเป็นรายการสุดท้าย ลงเล่นในสุดสัปดาห์หน้านะครับหลังจากนั้น ก็จะเลิกแข่งอาชีพนะครับอาจจะลงเล่นในแมตช์การกุศลหรือว่า แมตช์แบบเขาเรียกอะไร เป็นผู้สูงอายุหน่อยเฮ้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง <laughs> อะไรประมาณนี้แต่ไม่ไม่ได้เป็นอาชีพละนะครับก็จะให้เวลากับครอบครัวแทน โรเจอร์เฟเดอเรอร์เนี่ย เป็นอัจฉริยะเลยนะ ผม ผมตามเฟเดอเรอร์มาตั้งแต่ ยังเป็นพวกดาวรุ่งยังเป็นพวกตอนที่ยังไม่ได้เก่งมากสมัยนั้น ไว้ทรงผมทรง หัวสับปะรด เล่นประเภทคู่นะครับผมจำไม่ได้ว่าคู่ใครนะ คู่มาติน่าฮิงกิสหรือเปล่าจำไม่ได้ไม่แน่ใจนะแต่ตอนนั้นดูเหมือนไม่ค่อยเก่งเลยหัวสับปะรดอะเราจำนึกภาพออกป่ะคือผมมันสูงสูงขึ้นไปแล้วมีข้างหลังเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อยเก่งแต่สุดท้ายเฮ้ยพอเล่นดีขึ้นมาแล้วมันเปลี่ยนลุค <laughs> เปลี่ยนทรงผมใหม่เฟเดอเรอร์ดูดีขึ้นมาทันทีนะครับแล้วเก่งจริง โรเจอร์เฟเดอเรอร์กับราฟาเอลนาดาล คือคู่ปรับคลาสสิกของวงการเทนนิสนะครับ นาดาลเนี่ย หลังจากรู้ข่าวว่าเฟเดอเรอร์จะ retire เขาโพสต์ลง Twitter บอกว่าถึงโรเจอร์ผู้เป็นทั้งเพื่อนรักและคู่ปรับในสนามของผม ผมไม่อยากให้วันนี้มาถึงเลย มันเป็นวันที่โศกเศร้าสำหรับผมและแฟนกีฬาทั่วโลก สิ่งที่เราสองคนได้ร่วมกันสร้างและแบ่งปันกันมาตลอดหลายปีถือเป็นเกียรติเป็นความสุขของผม ผมเชื่อว่าเราทั้งคู่ยังมีโมเมนต์ที่จะแชร์กัน มีหลายอย่างที่จะทำด้วยกันอีกแน่นอนในอนาคตนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นมืออาชีพทั้งคู่ เฟเดอเรอร์กับนาดาลก็ฟาดฟันกันมาหลายต่อหลายปีนะครับเฟเดอเรอร์สี่สิบเอ็ดนาดาลสามสิบหก ในสนามเนี่ย สู้กันแบบสุดๆผมจำได้ผมเคยดูเฟดกับนาดาล สู้กันแบบหนึ่ง เป็นนัดชิงรายการแกรนด์สแลมอาจจะเป็นวิมเบิลดันมั้งนะครับสู้กันบนคอร์ตหญ้าเหมือนเกมเลยนะท่านผู้ชมครับผมจำได้ติดตามมันเหมือนคอมพิวเตอร์คือแบบ perfect ไปหมดอะ ตีกันปัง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 เนี่ย มันเป๊ะมากคือ สองคนนี้เนี่ยช่วงนี้รุ่งเรืองที่สุดเนี่ย โคตรละเก่งเลย เก่งพอกันเลยนะครับเก่งต่อเก่งเจอกันนี่โอ้โหมัน มันคลาสสิก ความจริงผมผมดูเทนนิสมาตั้งแต่ยุค บิยอนบอก จิมมี่คอนเนอร์ส จอห์นแมคเคนโร คู่ปรับสมัยนั้นบอกกับแมคเคนโรก็ก็ถือว่าสุดยอดคลาสสิกเหมือนกัน แต่ก็พอๆกับคู่นี้เฟเดอเรอร์กับนาดาลก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับเสียดายเฟเดอเรอร์ แต่สังขารมันก็มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติเนาะท่านผู้ชมครับเล่นเทนนิสอาชีพมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับเฟเดอเรอร์เนี่ยลงแข่งไป หนึ่งพันห้าร้อย กว่าแมตช์ และที่สำคัญคือ พอเข่ามันไม่ดีแล้วเนี่ย มันไม่ไหวไง คือคนที่เจ็บเข่าและอายุเริ่มมากเนี่ยมันไม่หายขาดอ่ะ ผ่าเข่าไปสามรอบนะครับท่านผู้ชมครับเฟเดอเรอร์ในในช่วงสามปีหลังสุดเนี่ยผ่าเข่าสามรอบ เขาก็ไม่อยากเลิกหรอกอยากจะกลับมาแข่งใหม่ นะเพราะว่า เป็นมืออาชีพรักษาความฟิตดีร่างกายส่วนอื่นไม่มีปัญหายังเล่นได้แต่พอเข่ามันเสียแล้ว มันฝืนไม่ไหว ถ้าฝืนไปมีสิทธิ์ มีสิทธิ์พิการนะท่านผู้ชมครับไม่ดีไม่ได้คุ้มกันเลยนะ โรเจอร์เฟเดอเรอร์ ได้แชมป์เดี่ยวแกรนด์สแลมยี่สิบครั้งราฟาเอลนาดาลยี่สิบสองโนวัคโจโควิชยี่สิบเอ็ด เป็น Three King ของวงการเทนนิสในยุคเดียวกันนะครับยอดเยี่ยม เฟเดอเรอร์เนี่ย ถ้าดูจากสถิติรวมทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับเป็นนักเทนนิสที่ประสบความสำเร็จสูงสุดตลอดกาลอันดับหก รองจากมาร์กาเร็ตคอร์ต รองจากเซรีนาวิลเลียมส์ราฟาเอลนาดาลสเตฟฟี่กราฟและโนวัคโจโควิช มาร์กาเร็ตคอร์ตได้แกรนด์สแลมสูงสุดยี่สิบสี่ครั้ง เซรีนาทำลายไม่สำเร็จนะครับแล้วก็คงจะหาคนมาทำลายยาก แต่ถ้าดูเฉพาะคอร์ตหญ้าวิมเบิลดันเนี่ยเฟเดอเรอร์ได้แชมป์วิมเบิลดันมาแปดครั้ง เป็นราชาคอร์ตหญ้าตัวจริงนะครับท่านผู้ชมครับโรเจอร์เฟเดอเรอร์เป็นขวัญใจแฟนเทนนิส ด้วยความ สง่างามของเขาด้วยความเป็นสุภาพบุรุษของเขานะครับไม่มีใครลืม เฟเดอเรอร์แน่นอนนะครับผมก็ใจหายแต่ว่า โอเค มันก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับเอาละครับวันนี้ หนุ่ยออนไลน์ลาไปก่อนนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ยังมีบอลพรีเมียร์ลีกเตะเป็นบางคู่แมนซิตี้เจอวูฟวันเสาร์ สูสีนะ วูฟเหนียวใช้ได้นะคือเออร์ลิงฮาลันด์ ยิงไม่ง่ายหรอก <laughs> วูฟเนี่ยเออผมรู้จักดีเพราะว่าผมผมดูวูฟ ตลอด เกมรับดีกองกลางก็ดีด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่ามันก็อยู่ที่แท็กติกถ้าวูฟครองบอลได้ ครึ่งแรกไม่เสียเร็วซิตี้ก็เหนื่อยเหมือนกันดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ